ไข่ผำค่ะ หรือไข่น้ำนั่นเองนะคะ ถ้าที่ไหนมีไข่ผำหรือไข่น้ำนั่นเป็นตัวชี้วัดเลยนะคะ ดัชนีนั้นคือน้ำของคุณสะอาดแน่นอนนะคะ แล้วไข่ผำนี้นะคะ มีเป็นเหมือนผักสดเลยนะคะ เหมือนเรารับประทานผักนี่แหละค่ะ แล้วก็ในไข่ผำนี้มีโปรตีนวิตามินนะคะ คลอโรฟิลล์สูงมากๆเลยนะคะ อาหารนวัตกรรมนะคะ เราสามารถทำเป็น dessert นะคะ แล้วก็เป็น main course แล้วก็ appetizer appetizer คือนี่เลยมาดูตรงนี้เลยค่ะ กินเป็นผักได้เลยนะคะ หรือจะเป็นสลัดนะคะ แล้วก็พริกนะคะ เป็นน้ำพริกนะคะ ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นทั้ง appetizer ได้ แล้วก็เป็น main course ได้ด้วยนะคะ นี่คือเรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่ hotel ของเราเป็น green hotel นะคะนำนวัตกรรมของชุมชนของเรามาเสิร์ฟอยู่ที่ชยดารีสอร์ทนะคะ นี่มาดูนี่เลยค่ะ is ไข่ผำนะคะ อันนี้ก็เรียกว่านะคะฟักทองแกงบวชนะคะ ดูนะคะ จะทำให้ดูเลยว่านะคะ ไข่ผำนี้นะคะ เราสามารถนำมาเป็นนะคะของอาหารหวานเห็นไหมคะ จะรับประทานให้ดูเลยค่ะ นี่เลยค่ะ
ความเขียวเนาะ
เป็นเครื่องดื่มสุขภาพของเรานะคะ น้ำเขียวมรกตตรงนี้คือไข่ผำ